สวัสดีครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะฮะ ก็ บริษัทไลน์แมนนะฮะ ก็จะ มีบริการส่งของนะ ก็เดี๋ยวผมจะ มาอ่านให้ฟังแล้วกันนะอ่านให้ฟังแล้วก็ อาจจะมีแทรกความคิดเห็นไปนิดหน่อยนะ แล้วก็มี อะไรบ้างนะ รูปแบบการ จ่ายอัตราค่าขนส่งนะครับ ก็ มี จ่ายแบบ e-payment ด้วยนะ แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดด้วย ก็แล้วแต่ ลูกค้าจะสะดวกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างในรูปนะ เดี๋ยว รูปที่ขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ก็ พี่ๆจะได้รับค่าขนส่งผ่าน ช่องทาง wallet นะ แล้วก็สามารถตรวจสอบ รายรับ ผ่าน หน้ารายละเอียดงานนะ ก็คล้ายๆกับงานส่งอาหารงาน IMS อะไรต่างๆนั่นแหละครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันหัก 15% แต่ว่า มันไม่หัก 3% นะครับ มันจะไม่รวม มันจะไม่เกี่ยวกับ 50 ทวินะ ตัวนี้จำไว้ให้ดีนะครับผม จะไม่มีการหัก ภาษี 3% หน้าที่จ่ายนะ ก็ไม่รวมกับ 50 ทวินั่นเองนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับจำไว้นะครับ หน้าแอปใหม่นะครับ ก็มาดูกันนะ หน้าแอป หน้าจอรับงานแบบ Messenger นะฮะ เมื่อลูกค้าจ่ายผ่านบัตรหรือว่า e-payment นะ ก็จะดู หน้าจอ 2 หน้าจอนี้นะครับผม หน้าจอรับงานแบบ รับส่งนะ แล้วก็จะมีงานไปกลับด้วยนะ ก็ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นงานแบบรับส่งธรรมดา ทางขวานี่ก็จะมีงานไปกลับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่างานไปกลับนั้นจะมีค่าส่งยังไงนะ ไปก็อีกราคาหนึ่ง แต่กลับนั้นราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้แทรกนิดนึงนะ คือ บางคนน่ะไม่ชอบที่จะส่งของ บางคนชอบแค่ส่งอาหาร ผมว่าแอปน่าจะทำแบบให้ปิดงานส่งของไว้ คือแบบจะได้วิ่งงานแบบสนุกหน่อยใช่ไหม จะต้องไม่ต้องมาระแวงว่าเฮ้ยจะได้บินจะได้ลั่นอะไรเงี้ย คือธรรมดาได้ลั่นกันแน่นอนนะ เตรียมตัวเลย <laughs> ดูทางซ้ายนะ งานส่งของนะ หน้าตาเป็นยังไง รู้สึกมันจะคล้ายๆกันนะ ลูกค้าชำระ ค่าขนส่งแล้ว เห็นนะมันจะขึ้นยังไงอะ คือแผนที่มันก็เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ หน้างานจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครได้รับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวอย่างมาเนี่ย ก็ผมจะได้วิ่งให้ดูว่างานส่งของงาน Messenger นี้มันเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวจะมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ให้รับชมกัน ก็หน้าจอรับงานจะมีการแจ้งแบบไม่ต้องรับเงิน ในแต่ละขั้นตอนนะ ถ้าเกิดว่างาน e-payment แบบไม่ต้องรับเงินก็ไม่ต้อง หมายถึงว่าไม่ต้องรับเงินจากลูกค้าก็คือลูกค้าจ่ายผ่าน e-payment เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นงานเงินสดเราก็ต้องรับเงินต้นทางหรือปลายทางนะ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับ มาดูลำดับต่อไปนะครับ เงื่อนไขการจัดส่งนะ สินค้าที่ห้ามจัดส่งนะครับ ก็มาดูเลย สินค้า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสัตว์และก็ซากสัตว์นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนมนุษย์หรือเถ้ากระดูกอันนี้คงไม่มีใครที่จะส่งชิ้นส่วนมนุษย์นะคือทางการแพทย์ก็คงจะมีรถรับส่งของเขาอะนะคงไม่มาจ้างไลน์แมนนะเพราะมันชิ้นส่วนมันคือมันก็น่ากลัวด้วยนะแล้วก็มันก็สำคัญ อย่างส่งอวัยวะ ตับไตไส้พุงเนี่ยนะคนบริจาคให้อีกคนนึงเนี่ยเรามาขนส่งเนี่ยเกิดความเสียหายมันมีมูลค่ามหาศาลนะครับ แล้วก็สิ่งของที่เสื่อมค่า หรือเน่าเสียง่ายกว่าปกติ อะไรอะ สิ่งของที่เน่าเสียง่ายก็พวก ปลาสดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะยกตัวอย่างนะครับก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วยแหละ ปลาสดก็ วิ่งวิ่งไปเนี่ย เดี๋ยว เกิดเน่าขึ้นมาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบอันนี้นะ แล้วก็ดับต่อไปนะครับ สิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด อย่างยาเสพติดอย่าง บุหรี่ไฟฟ้าอย่างอะไรต่างๆนานาที่ผิดกฎหมายนะครับอันนี้แน่นอนผิดแน่นอนฮะอันนี้ห้ามนะครับ แล้วก็ ของมีคมหรือมีอันตรายอื่นๆนะก็ แน่นอนของมีคมก็ต้องเป็นมีดนะมีดขวานผ่าหน้าไม้อะไรต่างๆนานานะอันนี้ไม่บริการรับส่งนะแล้วก็อาวุธหรือสิ่งเทียบคล้ายๆอาวุธนะปืนอะไรประมาณนี้ หรือ อะไรที่เป็นอาวุธนะคงไม่มีใครส่งหัวรบนิวเคลียร์ฮะเพราะมันหนัก แล้วก็ เงินธนบัตรเช็คหรือบัตรเครดิตนะหรือวัตถุที่มี ตราของรัฐ ที่สามารถชำระหนี้ตามกฎหมายได้อันนี้ห้ามนะครับ พวกเงิน พวก บัตรเครดิต ก็ คือผมว่าลูกค้าคงไม่กล้าที่จะให้ไลน์แมนส่งนะฮะอย่างเงินเป็นตั้งๆเนี่ย ไม่มีใครกล้าให้ไลน์แมนส่งเดี๋ยวหายขึ้นมาเนี่ยจะรับผิดชอบกันไม่ไหวทั้งไลน์แมนทั้งลูกค้านะเกิดหายขึ้นมานะครับ ลำดับต่อไปนะฮะวัตถุไวไฟทุกชนิดนะเช่นก๊าซ LPG ก๊าซ NGV ต่างๆนะ ก็อันนี้ห้ามขนส่งนะครับ อย่างก๊าซ LPG อ่ะก๊าซหุงต้มในครัวเรือนนะฮะก็ไม่รู้จะขนส่งยังไงนะมันอันตรายครับเกิด แตกหักตกหล่นขึ้นมาเนี่ยเกิดระเบิดบึ้มขึ้นมานี่จะซวยกันไปแถบนะครับ โอเคก็เงื่อนไขสินค้าที่ห้ามจัดส่งก็มีเท่านี้นะ ก็ถ้าเกิดเราปฏิเสธหรือว่าแจ้งยกเลิกงานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้อง คือไม่ผิดกฎนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะอะไรฮะก็แจ้งยกเลิกได้เลยนะถ้าเกิดสินค้าอยู่ใน ประมาณกลุ่มพวกนี้นะฮะแจ้งยกเลิกได้เลยไม่ผิดกฎนะครับ มาดูลำดับต่อไปนะเงื่อนไขการจัดส่งนะครับ หมายเหตุหากพี่พบว่า บรรจุภัณฑ์ไม่เหมาะสม หรือ คือให้เตือนลูกค้าทันทีหากสินค้าเสียหาย ไรเดอร์ และบริษัทไม่มีส่วนในการรับผิดชอบนะถ้าเกิดเราไปหน้างานปั๊บเฮ้ยพี่ ของแบบนี้มันส่งไม่ได้นะพี่ก็บอกเขาไปเลยถ้าเกิดผมส่งเนี่ยผมไม่รับผิดชอบนะ ลูกค้าต้องรับผิดชอบเองนะครับ ก็แจ้งไปนะฮะ ก็อย่างเช่นนะสินค้าที่มีความเสี่ยงต่อการเสียหายระหว่างการขนส่งนะครับ ก็เช่นแก้ว อะไรที่มันแตกหักง่ายฮะสินค้าหรือสิ่งของที่อาจจะแตกหัก หรืองอเสียหายได้ง่ายนะอันนี้ก็ต้องปฏิเสธกันไปนะฮะ แก้วต่างๆนี่ฮะแน่นอนเกิด ขนส่งไปแล้วมันแตกเนี่ย มันจะรับผิดชอบกันไม่ไหวนะ หรือสินค้าที่ อะไรนะสินค้าหรือสิ่งของที่เป็นของสดนะฮะ อย่างเช่นอาหารสดหรือกรณีที่มีการถนอมอาหารระหว่างการขนส่งนะ ก็อะไรอะที่เป็นอาหารสดก็อย่างปลาหมูหมากาไก่อะไรต่างๆนะที่เป็นอาหารสดนะครับ คือ อย่างถ้าเกิดเราส่งหมูหรือไก่สดๆไปเนี่ยระยะทางไกลๆเนี่ยอย่าง 40-50 กิโลเนี่ยกว่าจะถึงลูกค้าปลายทางเนี่ยเน่าพอดีนะอันนี้ก็ต้อง ปฏิเสธลูกค้าไปแต่ถ้าเกิดส่งได้ก็ส่งนะคือแบบกรณีมีน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็ถ้าส่งได้ก็ส่งถ้าส่งไม่ได้ก็ปฏิเสธกันไปนะ โอเค จบเงื่อนไขตรงนี้เดี๋ยวไปดูต่อไป ก็มีคำเตือนในการจัดส่งนะ บริษัทไลน์แมนนะฮะไม่รับเป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้าหรือสิ่งของทุกประเภทนะรวมถึงการทำธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้บริการของลูกค้าเป็นต้น ก็ การใช้บริการของลูกค้าต้นทางและปลายทางโดยบริษัทและ ไรเดอร์เป็นเพียงตัวกลางระหว่างลูกค้าและพนักงานจัดส่งเท่านั้นก็คือ พูดง่ายๆว่าแค่ส่งของเท่านั้น ไม่มีการซื้อขายไม่มีการฝากซื้อ ไม่มีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการซื้อขายนะก็คือ รับของมาส่งปุ๊บจ่ายเงินค่าส่งแค่นั้นจบนะฮะไม่มีการช่วยซื้อนั่นช่วยซื้อนี่ช่วยซื้อโน่นนะอันนี้ไม่มีบริการช่วยซื้อนะครับ โอเควันนี้ก็จบนะครับ ข้อแนะนำในการจัดส่งนะ ก็มี สอบคือก่อนที่เราจะ ส่งสินค้านะคือก่อนที่จะรับสินค้าจากลูกค้าเพื่อจะไปส่งปลายทางก็ต้องสอบถามก่อนว่า สินค้ามันเป็นอะไรพี่มันเสียหายมันเป็นลักษณะยังไงของมันเป็นอะไรก็ถามเขาก่อน เราจะได้ประเมินถูกว่าเอ้ยมันส่งได้ไหมนะตามระยะทางอะไรต่างๆเนี่ยมันส่งได้ไหมมันเสียหายไหมนะก็สอบถามอะไรสินค้าที่จะส่งของลูกค้าทุกครั้งนะเพื่อประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นนะถ้าเกิดมันเสี่ยงมากเราก็ปฏิเสธได้นะ ข้อ2ปฏิเสธหากลูกค้าให้เก็บเงินปลายทางหรือ ให้ดำเนินการอื่นนอกเหนือจากการขนส่ง ยังไงตัวนี้คือต้องเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเหรอ มันก็ต้องมีตัวที่เก็บเงินปลายทางสิใช่ไหม เราปฏิเสธ ได้เหรอถ้าเกิดว่า กรณีที่ ต้นทางให้ไปเก็บเงินปลายทางนะอันนี้คือเป็นกฎของ ไลน์แมนเป็นข้อแนะนำที่ทางไลน์แมนบริษัทไลน์แมนเขาระบุมานะเราก็ทำตาม ที่เขาบอกตามข้อนี้เลยนะปฏิเสธหากลูกค้าให้เก็บเงินปลายทางนะก็คือต้องเก็บเงินจากต้นทางเท่านั้นนะเดี๋ยววิ่งไปส่งปลายทางอ้าวไม่ได้เงินเราก็ซวยไปดีนะ ลำดับต่อไปนะครับ ควรสอบถามข้อมูลสินค้าที่จัดส่งอันนี้เหมือนข้อแรกเลยนะ ก็หากเกิดความเสียหายหรือสูญหายระหว่างขนส่ง ก็คนขับก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในค่าเสียหายต่างๆนั้นนะ ก็ต้องสอบถามให้ดีก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับตรวจสอบสินค้าที่จะส่งและ บรรจุหีบห่อให้มั่นใจว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมต่อการจัดส่งนะก็ อย่างการแพ็คอย่างการอะไรเนี่ย ก็ต้องดูให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยติดเทปกาวเรียบร้อยดีไหมมัดเรียบร้อยไหมมันจะหลุดไหมต้องตรวจสอบก่อนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปผูกกับรถนะเดี๋ยว ขี่ไปร่วงระหว่างทางแตกระหว่างทางเนี่ยมันจะเกิด การรับผิดชอบที่ไม่ไหวนะ หากพบสินค้าที่แพ็คไม่สมบูรณ์นะให้แนะนำลูกค้าไปแพ็คสินค้ามาใหม่ ให้เหมาะสมมั่นคงนะไม่ใช่ขี่ไปแล้วร่วงอย่างที่ว่านะครับ ลำดับต่อไปนะฮะก็ ถ่ายรูปสินค้าก่อนนะก่อนที่จะส่งนะครับเพื่อ เป็นหลักฐานถ้าเกิดว่าเราส่งสินค้าไปเรียบร้อยลูกค้าร้องเรียนเนี่ยสินค้าเสียหายเนี่ยเราก็มีรูปแล้วถ้าเกิดสินค้ามัน อยู่ในสภาพที่ 100% นะก็เอารูปให้ดูนี่ครับพี่ผมส่งของเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ในสภาพ 100% นะคือนอกเหนือจากนั้นผมไม่รับผิดชอบนะครับลูกค้าไปทำเสียหายเองหรือเปล่า ก็ต้อง กันตัวเองไว้ดีกว่านะ ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะทั้งก่อนทั้งหลังนะก็ ควรถ่ายรูปเอาไว้ก่อนรับสินค้าและหลังส่งสินค้านะ ก็มาอ่านให้ฟังแค่นี้แหละนะความคิดเห็นก็เล็กๆน้อยๆนะก็มีอะไรเพิ่มเติมก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะแต่ผมว่านะ แอปรับงานก็น่าจะมี แยกนะว่างานส่งอาหารงานส่งของนะบางคนเขาก็ไม่อยากที่จะ ส่งของไกลๆนะอยากจะวิ่งงานอยู่แถวบ้านนะอย่างงานส่งอาหารเนี่ยวิ่งแถวบ้านแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มานั่งอ่านให้ฟังนะขยายความนิดหน่อย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็ช่วย ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม